เพียงเพียงเลย
สวัสดีครับลุงบัตรครับ
สวัสดีครับ
เชียงใหม่เกษตรอินทรีย์ครับนี่มา เบิ่งไก่ลุงบัตรปีหนึ่งมาเทียนเองครับนี่
<laughs>
ไก่หลายเนาะลุง
หลาย
ป๊าดสะอ่อนไก่เป็นร้อยไปนี่
มัน บ่ดีตัวมันย่ำหนาว
ยามหนาวนี่ติ
เออ
หน้าหนาวนี่ลูกไก่เด้เนาะ
ลูกหลาย
ผมมาถ่ายเบิ่งกันก่อนนั่น
นี่ เก้าน้อย10น้อยบ่เบิดแล้ว
ป๊าดที ตลาดมาเอาไปนั่นบ่
เอาอยู่
ตลาดก็มาเอาครับนี่ เดือนละเที่ยงได้บุญนี่ ไก่จักแม่เนี่ยนะลุง
เพราะมัน เก้าแม่ 10 แม่มันบ่
พุ่นน่ะไก่น้อยหลายหลายครับ นี่เบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้
ลูกมันน่ะแต่อาบอยู่ มัน ใหญ่มากเหลือตัวไหนดีๆก็จงไว้แล้วไป เขามาซื้อเอาไปตีหมู่หนึ่งหมู่นี่ก็บ่งามก็ขาย
มันเลยว่างามก็ขายพุ่นนะตลาดมาเอาดูครับนี่
ขายตลาดมาเอา
โลเท่าไหร่บุนี่โล90บ่ หรือโลละ100
แล้ว90
โลละ90พุ่นนะ อยู่ทางพุ่นกันเป็นร้อยพุ่นเด้ครับโลเป็นร้อยเด้
น้ำมันเขาขายก็ นั่นเขาเป็น150ก็มีตัว
วิถีชีวิตบ้านเฮาครับ
พูดแล้วย่างตุ๊ดจีนมาแล้วมันขายได้ขายดี
หลาย
ทางไหนเบิดอ่ะ ท่านมาเบิดเด่น
ช่วงนี้ก็สิได้ไก่ครับหน้าหนาวนี่ ไข่เท่าใดฟักบ่ได้ในหมดเลยครับนี่ บ่มีฟ้าว ไก่หนุ่มก็หลายหลาย เข้าได้หลายบ่ลุงปีนี้
ท่านเลี้ยวอยู่ เอามือเกี่ยวเอาไป
เอามือเกี่ยวเอามันมีน้ำดิครับ
น้ำแล้ว แล้วมันล่มน้ำ
อยู่แล้วมันนี่ไก่
รถมันลงไปได้ดอกน้ำมันนั่น ดินมันเหนียว มันสิ้นเดือนก็แล้วละมั้ง
เป็นเดือนว่าติ ก่อนปีใหม่อยู่ดอก
ทั้งพุ่นก็เกี่ยวกันเลยของไม่น้อยเกี่ยวหรอบ่
มื้อนี้แหละครับเช้านี่มื้อวานนี่เป็นของผมมื้อวานนี่
รถผู้ใดไป
เอารถพยาบาลไปครับ รถพยาบาล เอาของไอ้ไข่ก่อนแล้วมาแปลงผม แล้วก็เช้านี้ก็สิของพญาศักดิ์กับยี่น้อย ครับ
เขามึงเลวอะไรได้ตีแถวนั่นน่ะ สองให้น่ะ ไม่ได้หยาดดิ
ตรงไหน มองใด
เป็นไหมเล่ไม่น้อยไปไหม
อ๋อ
<laughs>
บ่ได้มีแต่หญ้าครับ อันนี้มักใส่จั่งใดก่อนลุงเนี่ย
ฮะ
เข้าปลายติ
มันมีห้ำเผาปลายแล้วเขาทุก
เข้าสุกนำ
เขาทุก ข้าวสุกที่เฮากินเหลือยามมื้อเช้า
เมื่อกี้ถามป้าว่างัวของอันพญารัตน์มีแต่ตัวแม่ซั่น ออกมาแต่ตัวแม่ติ
แม่น
งัวแม่ โอ้
ตัวแม่
สิบ่ เพราะมัน 20 กว่าแล้วติตอนเนี้ย
ประมาณ 22
พุ้นน่ะครับ 22 งัว จักหน่อยสิปล่อยให้ได้บ่นี่
จักหน่อยก็ปล่อยแล้ว พุ้นแล้ว ปล่อยพุ้น ปล่อยไปทางพุ้นแล้ว
ฮะ ปล่อยทางไหน
ลางมื้อก็ไปทางพี้ ลางมื้อก็ไปพี้
ไปเลี้ยงอ่ะ
เออ
อันนั้นเขาเจ้าเกี่ยวแล้วติ
ฮะ
เขาเจ้าเกี่ยวแล้วบ่
ว่าซุมื้อท่านนี่นั่น
อ๋อ คัน
เขาไว้นำป่าอยู่ข้างมื้อนี่แหละ
คันแล้วนาแล้วติ
เออ แล้วนาแล้วก็ไปทั่วแล้วบัดนี้
อ๋อ แล้วนาก็สิไปพุ้นแหล้วครับ เอาไปพุ้นทาง
นำทุ่ง นา นำหยังพุ้นแหล้ว
ทางนาประทิดพุ้น
ไปพุ้นแล้ว พุ้นแล้ว บัดนี้
งัวก็สิอ้วนเด้เนาะ
แม่น
มีเฟียง มีหญ้ากิน
ยามนี้งัวบ่ทันอ้วนมาเลย
ว่าสิมาขอบอระเพ็ดลุงลาวไปปลูก ไก่น้อย กำลังตะซังตะซังไก่น้อยไหมนะ หลายแม่ประมาณหกเจ็ดแม่พุ้นเนาะลุงเนาะ
พุ้นละ
นี่ไหม
เจ็ดแปดแม่พุ้นละ
นี่ไหมไก่นะ โอ้ ไก่น้อยหลายครับ ได้แล้วลุง มาบรรยากาศ
นี่เด้หมู่นั่นหมู่ไล่เด้
ไก่หยัง ที่ว่านั่นเนาะ
ตัวน้อยๆได้
อ๋อ
ใหญ่เตียวเลย
ออกไปล่างสิเนาะ เป็นไก่สายพันธุ์ใดพม่าบ่ครับ
พม่า
ไก่ยักษ์ผมตอนนี้เหลืออยู่สี่ตัว
เรื่องไปไหน
ไป โอ้โห บักยักษ์ เพีย
ยักษ์ไก่ยักษ์
เออ ลุงไปเบิ่งเป็นหยัง เอามาเป็นพ่อพันธุ์บ่ <laughs> จะมาเป็นพ่อพันธุ์จักโตอยู่ โอ้ย ใหญ่สูงอัดหลาดเลย บักสูงบักเกือบเมตรหนึ่งพุ้นน่ะ
มันใหญ่เต็มที่ไว้สูง
ครับ ซื้อมาหกตัวเหลืออยู่สี่ตัวครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วอันที่เป็นไก่ผสมอยู่สองตัว ไก่ยักษ์สองตัวครับ
เอาหมูแดงๆเลยหมู
จิกเอาอย่างเดียวเลย แม่หมากกับตู้ แม่หมากกับตอนนี้ได้ลูกหกเจ็ดตัวอยู่ แม่หมากสองตัวตอนนี้
ไก่หั่นน่ะ
ครับ
ไก่พ่อใหญ่ใบน่ะ
ครับ
อันเอาตัวนี้เดี๋ยวเสื่องหมูนี่เดี๋ยว
มันเสื่องเหมือนมันบ้วนไก่ยักษ์
เนาะ อย่ามันเสื่องบ่ได้อยู่อย่ามันบ่ทันเขาอะ
เสื่องบ่เป็น แต่มีไก่ไอ้ไข่ตัวขามาไหม นี่ครับ โอ้ ไก่หนุ่มเด้นี่ เนี่ย สงสัยแม่เฒ่าเด่น ลูกอีเฒ่าเด่นนี่เนาะ
อีเฒ่าแล้ว
ตัวบ่ใหญ่แต่พอดีเลยเนี่ย ตลาดต้องการเลยนี่ 2 โลกันเต็มที่เนาะเนาะลุงเนาะ
ซุมนี้เขาบ่เอาเด้อตลาด
บ่เอาเลยติ
บ่เอาแต่ซ้ำนี่
เอาซ้ำนี่ติ
ซ้ำนี่หมู่นี่
โลกว่าเนาะ เนี่ย โลกว่านี่
โลหนึ่งโล
เนื้อกำลังสิแซ่บ
ไปทางขายบ่ได้
มาเอาเป็นละร้อยพุ่นติ
มาเอาเท่านั้น คันมีใหญ่เท่าใดก็เอาเท่านั้นแหละ แต่ถ้าเฮาหมู่ไหนเฮา
แต่ว่าก่อนปีใหม่สิมาเอาอยู่เด้เนาะลุงเนาะ
แม่น
พอดีแล้วเนาะเนี่ย ซุมนี่เนาะ ซุมนี่พอดีเลยปีใหม่นี่ จักหน่อยลุงก็สิ ลาวก็สิปล่อยงัวไปล่างข้างหลังบ้านนี่แหละเนาะลุงเนาะ ล่างไปตอนนี้เขาบ่ทันแล้วครับ เขาชาวบ้านทันแล้วก็สิ เดี๋ยวค่อยปล่อยเพิ่น
ปล่อยหากินเฟียงกินหยังก่อนแหละ
แดดกำลังดี อุณหภูมิประมาณจัก 20 องศาเนาะลุงเนาะ
ไว้อีสานนี่ 14 15 นี่ ฟังทางพุ่นในตอนบนได้บ่
ทางเลยพุ่นเหรอครับ อันทางเฮาก็ประมาณ
18
18 19 อากาศกำลังดี แต่บ่มีลม คันสิลมสิหนาวอยู่เนาะลุงเนาะ แม่น บ่มีลม
ยามแลงหมู่ก้อนนี่หนาว
อันหนาวไหมอะ หนาวไหมก็ โอ้ย บ่ว่าแล้วครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง แม่นี่ ลูกดีเด้นี่ ลูกเป็น 10 พุ่นเด้นี่เนาะลุงเนาะ
เก้าตัว นี่แหละ อีพม่านี่ อีนั่นอะไร
บัดนี้มันพ่อพันธุ์ตัวใดเนี่ยลุงเนี่ย
พ่อพันธุ์ตัวหุ่น โอ้ย ขังไว้แล้ว
อ๋อ เบิ่งครับ จะไปจิกลูกเด้อ อย่าจิกลูกเขาเด้อ เจ้านี่
จิกแล้วอีนี่
ส่งให้เด้อเจ้านี่
โอ้ย อะไรตีตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้มันก็มาเอามาแต่พุ่นเห็นบ่ แม่เฒ่านี่ตัว
บ่แม่นตัวนี้ ตัว
เตี้ย
พุ่น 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 ตัวหุ่น หุ่น
เอามาทั้งหลายแถมแม่เฒ่าสามแม่
มีแต่ลูกมันเด้
แม่เฒ่าสี่แม่ครับ
มีแต่ลูกมันเด้เนี่ย
ลูกลาวเตี้ย
เออ ลูกอีนั่นเด้ ลูกแม่เขาเด้
โอ้
ออกมาเฒ่ากันเลย
ไคอยู่เด้ล่ะเนาะลุงเนาะ
หมู่นี่หลานเหลนมันเต็มหมู่นี่ <laughs> อู้ แม่เขาพุ่นน่ะ แม่ใหญ่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ทั้ง
สู้เขาบ่ล่ะ
ฮะ บ่สู้แล้ว ตะกี้สู้อยู่แล้ว บัดนี้บ่สู้แล้ว บัดนี้
พุ่นน่ะ
สู้ลูกบ่ได้บัดนี้
ป๊าด ลาวเลี้ยงลูกดีว่ะ แม่เฒ่าพุ่นเด้อ เอามาแต่อีของอีพ่อแม่เฒ่า อันนี้ลูกลาว ลูกเหลนลาวหมดเด้นี่บ่ครับ นั่นน่ะ เลี้ยงลูกดีครับ ป๊าด ลูก ลุง เลี้ยงไก่จั่งใดคือยังกัน ทีละ 10 ทีละ 10 พุ่นเด้นี่เนาะ
90 พุ่นแล้ว ตั้งแต่ 11 12 พุ่นแล้ว
พุ่นนะครับ แต่ละรุ่นออกมานี่เห็นบ่นี่ แม่เฒ่านี่ ขยายดีว่ะ ขยายพันธุ์ดีว่ะแม่เฒ่านี่ เบิ่งครับ กำลังออต่อแต่งาม
ๆ ตัวนี้มีเดียพร้อมเลยตัวนี้
ตัวแม่มันน่ะ
เออ นี่
เออ เพิ่นก็เลยสู้เขาเนาะนี่เนาะ
สู้แล้ว
เพิ่นมีเดือยไหม
ตัวนี้ตัวนี้
นู่นเด้อครับ แม่เอามาจากอีพ่อ แม่ใหญ่เด้ ใหญ่กว่าหมู่ คือว่าเพิ่นก็ลูกน้อยบ่นี่ กกลูกครับ ยามนี้ 18 19 องศา นี่ผมก็สิไปเอาข้าวตากได้ลุง สวัสดีครับผม
ครับ